สวัสดีครับ มื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางแม่เขียวน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพิ่นฝันดีแล้วพี่น้อง ฝันว่าได้ถวายกฐินอีหลีนะครับ ไปเทิงหมอรวยเทิงแม่ตุ้ยนะครับ ไปกันหลายคนเลยล่ะนะครับ ยอดกฐินจำนวนก็เท่านี้นะครับ แล้วก็มีผู้มากระซิบอยู่ข้างนะครับ บอกเลขสามโตถึงสามเที่ยนะครับ ก็ลองไปติดตามว่าได้เลขตัวใดผู้เขาให้นะครับ กับเลขยอดกฐินตรงกันบ่ ก็ลองไปติดตามกันด่วนๆ เลยครับ สวัสดีครับแม่เขียวน้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เนาะ ก็มาตามแม่เขียวน้อยคือเก่าเนาะ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะ
ค่ะ
เอฟซีก็ยังบอกตามคือเก่าเด้ เพิ่นบอกว่า โอ้ย แม่เขียวน้อยบ่เข้า บ่ต้องตามเด้อ บ่แม่นเด้อครับ พิมพ์มาหลายๆ ตามให้แหน่ แม่เขียวน้อย
ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ ขอบคุณเอฟซีสุผู้สุคน ที่ว่า ถึงบ่ได้เฮาก็ไปนำกัน ได้เฮาก็ไปนำกัน ได้กินหลายกินอิ่มเฮาก็กินนำกัน อดก็อดนำกัน อย่าแต่ติตำหนิติเตียนกัน เพราะว่ามันเป็นความฝัน
ครับ
จ้ะ สาธุ งวดนี้มันก็ขอให้อธิษฐานละละ อธิษฐานเมื่อคืนว่า ปู่ย่าเอ้ย มันสามงวดแล้วเด้บ่ได้นี่ มื้ออื่นนี่ ลูกหลานขอจักสามตัวแหน่เป็นหยัง ลาววันศุกร์นี่ บ่ซื้อหลายดอก เลยบอกเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ บัดนี้ก็เลยฝันว่าไปถวายกฐิน ถวายกฐิน ยอดที่รวมไปทั้งเบิดไปถวายเพิ่นนั่น ก็สิประมาณ 250,000 นี่ล่ะ บาดนี้ บาดนี้พอถวายแล้ว ก็เลยมีผู้ชายล่ะมาบอกใส่หูว่า 025 025 ย้ำแล้วย้ำอีก 025 จั่งซี้ล่ะ นั่นล่ะ พอถวายแล้ว ก็ขอเพิ่นสามตัวมื้อคืนนี่ บอกเลยว่า ลูกขอสามตัวแหน่เด้อ ยังบ่ได้ ให้ลูกสองตัวก็ได้ เพิ่นก็เลยมาให้สามตัวเลย 025 คักๆ เลย
เนาะ มาพูดเขานับกันหลายเทื่อแล้ว 25 เนาะ
แม่น เพราะว่าบัดนี้ อันนี้คือบ่ได้เอาอีหยังมาจับใส่อีหยัง มื้อคืนนี่ฝันได้คักๆ เลย แต่บัดนี้พอเพิ่นว่า 025 แล้ว รู้สึกปลื้มปีติดีใจ บัดนี้เลยตื่นมาเลยเป็นเวลา มาเบิ่งโทรศัพท์ เกือบสิตี 4 แล้ว ตี 3 กว่า ตี 3 50 กว่านาทีนี่ล่ะ ก็เกือบสิตี 4 แล้ว อีกบ่กี่นาทีนั่นล่ะ
ครับผม
ก็เลยฟ้าวลุกขึ้นมาพิมพ์ในโทรศัพท์ไว้เลยขึ้น
ครับ อย่าลืมด้วย
อย่าลืม แต่ว่ามันก็บ่ลืมดอก มันฝังคักโพด 025 025 อยู่
เด็กบ่หลายตัวเนาะ ถือว่าน่าซื้อเด้อ กฐินใดฮู้บ่เอ่ย กฐินวัดใด
25
กฐิน กฐินบ่ฮู้ว่าวัดใดเด้ แต่ว่ามันคลับคล้ายคลับคาว่าเฮาสิ นี่ล่ะ เอื้อยคิดว่าสิได้ไปวัดทุ่งเศรษฐีอยู่
เพราะว่าเฮาลั่นเลยเดียว
เออ เนาะ เฮาไปว่าอยู่หั่นว่าเดือน
ตุลาเนาะ
ตุลาหรือกันยา
ตุลาบ่
12 กันยาติ
แม่นบ่
เออ 11 12 ตุลาเนาะ
เออ
บุญกฐินนั่นล่ะ
เฮามีแต่บอกอยู่หั่นเนาะว่า แม่น ถืกรางวัลใหญ่ก็สิพาไปเฮ็ด
แม่นว่าคันได้หลายก็สิพาเอฟซีมา
เฮ็ดกฐินนำกัน
ทำเฮ็ดกฐินนำกัน
วัดทุ่งเศรษฐีเนาะ
เออ
อันนี้เฮาก็บ่ได้คิด เฮาบอกไปแล้ว เฮาก็บ่ได้คิดมันมาฝันเนาะ
บ่ได้คิดมาฝันล่ะ มันก็ผ่านมาสองงวด สามงวดแล้ว ก็บ่ฝันอีกเลยแหม
ครับ
นั่นน่ะ อันนี้มื้อคืนก็เลยลองขอเพิ่นอีกก็น่า ว่าผีปู่ผีย่าเจ้าที่เจ้าทางอิหยังกันนั่นล่ะ ให้ลูก
ก็มาตรง
สามโตแน่เด้อ ซั่น
ก็มาตรงกับไอ้นั่นเด้ ตรงกับที่เฮา ย่านพี่น้องเอฟซีลืมเนาะ กับที่เฮาขออัน ไปทำถวายน้ำหลวงพ่อ
อ๋อ
หลวงพ่อก็เลยว่าตัวแดงเนาะ
จ้า เพิ่นเลยว่าตัวแดงๆ จึ่งครึ่งจึ่งครึ่งมาแล้ว เพิ่นเลยเขียนให้ ก็เลยเป็นเลข 90 กับ 52
90 กับ 52 เนาะ
จ้า
เพราะว่า
ตัวแดงจึ่งครึ่งเลย เพิ่นว่ามาแล้ว มาแล้ว
อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเนาะ
แต่ว่าเพิ่นบอกเป็นว่ารัฐบาลไทย ปู่บอก
ครับ ก็เลยว่าสิ เอ๊ะ เอฟซีก็ถามอยู่ คือนั่นย้ำไทยแล้วซั่นเนาะ
จ้า
เออ เดี๋ยวให้เพิ่นเสี่ยงกันเด้อ จั่งให้เพิ่นย้ำไทยให้เนาะ จ้ะ จั่งให้แม่เขียวย้ำ
วันอาทิตย์นี่ล่ะ เป็นวันขึ้น 8 ค่ำ วันศีล เดี๋ยวสิลองเสี่ยงเบิ่งให้ เพราะว่าคือสิมีบุญบารมีได้ไปเฮ็ดกฐินอยู่ดอก ครับ เบิ่งล่ะ มันอยู่ๆ มันก็ฝันเกี่ยวกับการถวายกฐินเลยแหม
เนาะ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นให้มาเท่านั้น ก็นำเพื่อพี่น้องลืมเรื่องรัฐบาลไทยเนาะ
จ้า รัฐบาลไทย
คือ 25 กับ 90 จ้ะ หลวงพ่อฝากมาไว้ เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงให้แต่ว่ามื้อนี้เฮาได้ยอดผ้าป่ามาแล้ว
จ้ะ
<laughs> ยอดกฐิน
ยอดกฐิน 250,000
250,000
ยอดมัน แต่ว่าบัดนี้ มีผู้ชายมาบอกใส่หูว่า 025 025
ย้ำต้องหลายเทื่อเลย แม่น เทื่อ
ย้ำสามสี่ห้าเทื่อพุ้นล่ะ
ปาดเนาะ นั่นน่ะ ขอพี่น้องสามตัวตรงนะครับ
สิได้ไปงานกฐินเนาะ
ให้บ่ได้สามตัวตรงกะสองตัวอย่าลืมเด้อนะครับเนี่ย 25 02 50 เป็นสามคู่เนาะ ตัดให้เด้อนะครับ แม่เขียวน้อย ไปร้อยซื้อตัวใดไว้ <laughs> รายงานมาจะดีๆ
ร้อยซื้อ 025 ไว้แล้ว
สามตัวเลยบ่
ซื้อสามตัวเลย
นะครับ ก็เพิ่น
แล้วก็ตัด 2552 ก็บ่ซื้อหลายดอก ซื้อตัวละ 10 บาท
02 ได้ซื้อบ่
บ่ 02 บ่ได้ซื้อ
05
05 ก็บ่ได้ซื้อ ซื้อ 025 ตัวเดียวโคโล แล้วก็ 2552
นะครับ พี่น้องก็อย่าประมาท
จ้า
02 05 ก็ติดไม้ติดมือไว้แน่ คนละ 5 บาท 10 บาทไปเนาะ
แม่น ที่หมอรวยตัดให้นั่นก็อย่าลืม เพราะว่ามันมักบ่คือกัน หาเทื่อบุญแม่เขียวน้อยบ่มี บุญเอฟซีมีจังซี้ มันก็บ่คือกันนะ
ครับ ติดไว้นำแน่นะ
จ้า ติดไว้
ครับ ก็อย่าประมาทนะ มันจะไปต้องซื้อหลายตัวเด้อนะครับ มัก 25 นำไปเลยตัวหนึ่งใหญ่จังซี้
จ้า
02 กับ 50 ก็อาจจะเบาลงสิก็ได้เนาะ
จ้า
นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกมาทีเนาะ
จ้า
มันเป็นความฝัน บ่ฮู้เลยว่าจะออก 100 เปอร์เซ็นต์ บ่ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ
จ้า
เอฟซีก็อย่าไปทุ่มหลาย <laughs> ทุ่มหลายแล้วมันจมบ่ได้เด้
จ้า แม่น เพราะว่า แต่ว่าก็เป็นนิมิตที่ดี เป็นปลื้มปิติอยู่ดอก พอฝันแล้วเมื่อคืนก็เลย
ครับ
นั่นล่ะ
บางคนก็ โอ้ย บทเรียนนะแม่เขียวใช่ไหม เฮาเว้าแล้วเพิ่นก็ท้อเด้ ผู้เพิ่นให้เนาะ เอฟซีเพิ่นก็คิดมากเนาะ
แม่น ก็คิดมาก ก็จนว่า
บ่อยากให้
บ่ฝันพุ้นแล้ว ฝันเนียน นั่นแล้วที่ฝันว่าเห็นบินกับเอกพันธ์ มันก็พอว่ามาออก พ.ศ. เฮาอีกเนาะ
ก็มัน
2515 เฮาก็บ่ได้ไปคิดแนวนั้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขออกมาแล้ว 442 สองศพแหม
มันมีเรื่องบังเอิญอยู่เด้ ลืมเว้าเนาะ เรื่องบังเอิญเกี่ยวกับไอ้แม่เขียวน้อยฝันเกี่ยวกับรถบรรณาอีท ทะเบียนใดก็
4252
4252 คือว่ารถมันก็ไปถอยชนอีหลีเด้
แม่น รถเพิ่นก็เลยไปถอยชนอีหลี ดากบุ้มดากโบ
ดากแตกเลย
แม่น
เพิ่นก็เลยว่า อั่น มึงฝันเกี่ยวรถกูเดี๋ยวเขียวน้อยซั่น แม่นว่าเพิ่นโทรมาถามบ่
แม่น ก็เลยอั่น กูก็ขับไปชนอีหลี บัดนี้ กูก็ได้มา อั่น หมู่ที่หม่องทำงานเขาก็เลยว่า อั่น พี่อิฐ อั่น รถมันก็ต้องซื้อรถเด้ ว่าซั่น มันก็ต้องซื้อลง เขาก็เลยลงอย่างละแต้ม เขาก็
ถือ
ก็เลยมีโชคอยู่
มันจะพากันถืกติ
เห็นไอ้อิฐว่าเขาถืกอยู่ว่าซั่น หมู่ในที่ทำงานน่ะ
ครับ มันก็เป็นเรื่องบังเอิญเนาะ
มันก็
เฮาก็บ่ทันได้ไปถ่ายเรื่องนี้ให้เบิ่งเนาะ คือเพิ่นชนเพิ่นก็ต้องไลน์มาบอก
จ้ะ
ก็เสียดายเนาะ มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เด้ แต่ว่ารัฐบาลไทยก็ตามต่อเด้อนะครับ น่าสนใจเด้ <laughs> นะ กับรับ 25
แม่น คันวันศีลนี่บ่มีการเปลี่ยนแปลงหยังนั่นล่ะ ก็จั่ง มาตามมื้อโค้งสุดท้าย
ครับ นั่นล่ะ วันศีลเมื่อใดเลย
วันอาทิตย์นี่
วันศีลนี่
วันอาทิตย์ที่สิฮอดนี่มันขึ้น 8 ค่ำ
มื้อนี้มันศุกร์นะ
มันศีลขึ้น นั่นล่ะ เนาะ มื้อนี้ศุกร์
ให้แม่เขียวน้อยเสี่ยงเลขหลวงพ่อเนาะ
จ้า สิเอาเลขหลวงพ่อที่เพิ่นเขียนให้กับมือว่า
เขาเรียกรถ
แม่นว่า เลขมาแล้ว เลขมาแล้ว แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งมา ปกติเพิ่นสิบ่ว่าจั่งซั้นแม่นบ่ นั่นล่ะ
ปกติเพิ่นก็ให้อยู่เด้ เพิ่นเขียน แต่เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นบ่บอกคักปานนี้เทื่อนะ
ติ เพิ่นบ่เว้าคักจั่งซี้ติ
มื้อนี้เว้าคักกว่าหมู่นะ
นั่นแหล้ว นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว แดงจึ่งครึ่งจึ่งครึ่งว่าซั่น
แต่ว่าเฮาก็ได้ย้ำไว้เนาะ ว่าเนาะ ว่าเป็นรัฐบาลได้เนาะ
แม่น
ตัวนี้เนาะ
พระอาจารย์มันก็บอกอยู่ว่า หลวงปู่เพิ่นก็บอกอยู่ว่าเป็นรัฐบาลไทยเด้อ นั่นล่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ก็มาฝันเกี่ยว ก็บ่แน่เนาะ อาจจะเป็นไอ้ตัวนี้ก็ได้
เข้าลาวมื้อแลงนี่ล่ะ
เนาะ เข้าลาวมื้อแลงนี่ล่ะ
เลขบ่หลายตัว เลขสามหางหนึ่งแม่นสองตัวที่หมอรวยตัดให้
ครับ อ่ะ แม่เขียวย้ำให้หน่อยนะครับ ว่าฝันจั่งใดก็
ฝันว่าได้ไปถวายยอดกฐิน บาดนี้พอถวายแล้ว อิหยังแล้วเรียบร้อยแล้ว เลยมีผู้ชายมาบอก 025 025 025 อยู่จั่งซั้น
ครับ
นั่นล่ะ
ในความฝันนี่เขาบอกยอด 200,000
250,000
250,000 ว่าซี่เนาะ
แม่น ยอดที่หมู่เฮาเอาไปถวายเพิ่นน่ะ
ครับ
250,000
คนหลายเว้ยที่เขาไปถวาย
หลาย
มีไผแหน่ มีผม มีพวกนี้บ่
มี
เอ้า
มีหมู่เฮานำนี่ล่ะ
เด้
ที่ไปถวายก็เลยคิดว่า
เออ
เลยคิดว่ามันจั่งใดก็ คันเป็นนิมิตที่ดีต้อง เพราะว่าต้องได้ไป เพราะว่าเทิงหมอรวยก็เว้าไว้แล้วเนาะว่าคันมีโชคได้หลายเติบ หมู่เฮาก็สิ
ร่วมเฮ็ดกฐินเพิ่น
ร่วมเฮ็ดกฐิน
เอาสมมุติว่า เอาสมมุติจั่งซี้ซะไป ให้เฮาถือตัวนี้สามตัวเนี่ย
นั่นล่ะ
ในชุดสามตัวนี้จะกลับตัวใดก็ดัง
นั่นล่ะ
25 20 50 ตัวนี้เนาะ ในนี่เนาะ เฮาตั้งกองกฐินไว้เลย ตั้งอันต้นกฐินไว้ต้นหนึ่ง
แม่นแลงนี่เนาะ
เออ ให้ถือ
เฮาตั้งไอ้ของเฮา
ตั้งเฮาไว้
เลย อยู่ในบ้านเลย
เดี๋ยวตั้งให้แม่เขียวต้นหนึ่งเอามาเสียบ เสียบ เสียบไว้
นั่นล่ะ
สมมุติว่าผู้ใดอยากร่วมทำบุญให้ถือมีโชคกัน เฮาก็ปัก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 ให้เพิ่นเลย
จ้ะ วันที่
ถือว่าโฮมกฐินไปนำกัน
วันที่ 11 12 เฮาจั่งไป เอายกไปถวายเพิ่น
มันต้องร่วม จั่งรวมไปพร้อมเพิ่นเป็นกองทางช่องเฮาเนาะ
จ้ะ เป็นกองช่องต่างหากนะ
ครับ เอานะครับ ก็ตามนั้นเนาะ
คันถืกสามโต ตัวนี้มื้อแลง
เออ
เออ นั่นละ
เออ
เพราะว่าขอเพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะ
เอาสามตัวเนาะ สามตัว สามตัวต้องเฮ็ดบ่
สามตัวมันยังไงล่ะ
เอา
จะเอาไหน
สามตัว
หรือ
สามตัวนั่นตั๊ว เพราะว่าสองตัวบ่ได้ซื้อหลายเด้ สองตัวก็ได้
มันก็สิน้อยเนาะ
แค่หลักพันหนึ่ง
มันคนละพันก็ไปยากคือว่าเนาะ
แม่น ทั้งเฮากันถืกผู้ละพันจังซี่ก็ แต่ว่าก็บ่ยากดอก เฮ็ดได้น้อยก็เฮ็ดน้อย ได้หลายก็เฮ็ดหลายแต่มีค่าน้ำมัน
ได้น้อย
เอาสิ สามตัวตั้งเกาะ สามตัวสิตั้งต้นกฐิน
ค่ะ
ต้นน้อยขึ้นเฮ็ดปักเนาะ ให้ได้สองตัวก็ค่อยว่ากันใหม่
แม่น
เอาซั่นนะ
ได้สามตัวเนาะ มันยังสิได้หลาย
เออ จังสิได้หลายเนาะ
เทิงอยากมีอัน เทิงอยากอันไปใส่อันชุดแขกอยู่เทวาลัยให้เอฟซีอันผู้หนึ่งเบิ่งอยู่เด้ คันมีโชคใหญ่ๆ หลายๆ
เออ
สัมพันธ์กันกับที่ว่าได้ไปโกยเอาสมบัติเพิ่นนี่ คันคือว่าได้ไปโกยปานนั้น คันมันได้หลายก็อยากไปใส่ชุดแขกแล้วอันรำถวายให้เอฟซีเบิ่งอยู่ เอฟซีว่าอยากเห็นแม่เขียวน้อยใส่ชุดแขกว่าซั่น
มันถืกกันเถอะ
จ้า นั่นล่ะ
นะครับ ก็คือเขาย้ำหลายเทื่อเนาะ เป็นเลข
ค่ะ
025 นะครับ ตัดให้ 25 20 50 ยอดกฐินเด้อนะครับ ยอดกฐินที่ไปถวายคือ 250,000 นะ
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าเขามาบอกสามตัวเลย
แม่น
เป็น 025 เนาะนะครับ
025 025 อยู่ห้าเทื่อพุ้นล่ะ
ครับผม ถือว่าฝันดีข้างนอกวันนี้เนาะ
นั่นแหล้ว ที่แรกว่า
มีเอฟซีถามไปด้วยว่า อันแม่เขียวน้อย ว่าแม่นแม่เขียวโกยเอาสมบัติ ว่าแม่นอยู่รหัสกดเงินแม่เขียวน้อยบ่เนาะ อาจารย์ มีบ่ มีตัวงวดว่าหันมีบ่
รหัสกดเงิน
กด ATM
ATM
อ๋อ
มีแน่อันนั้นบ่ มีแน่อันงวดว่าหันบ่
มีล่ะเนาะ รหัสกดเงินมันก็เป็นรหัสอันวันเดือนปีเกิดเจ้าของเบิดแหม 011215 แหม นั่นแหล้ว
โอ้ย ตาย
เอาวัน โอ๊ย นั่นแหล้ว รหัสกดเงินแม่นตัวนี้ล่ะ 011215
011
011215
มันก็ออก 15
แม่น
ไทยเอางวดว่าหันน่ะเด้
15
เออ
ออกวางวันพุธวางหัน
เออ เอฟซีถาม เห็นใน คนเขียนในคอมเมนต์ไหม แม่เขียวโกยเอาเงิน มันแม่นอยู่เลขกันรหัสแม่เขียวน้อยกดเงินบ่ เขาว่าซี่
เออ
ก็เลยลองถามว่านี่
เนาะ
ฮะ
ก็บ่โทรมาถามก่อน อัน
มันจะเห็นคอมเมนต์เลยถามนี่ล่ะ
ติ
แม่มีดีเด้
ก็มันออกเลข
15 อีหลี
แม่น 15
แม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นมาถึงเนาะ
เลขยายอีดก็เป็นตาถืกอยู่เด้ เลขรถมันต้องรถเขาเจ้า
แม่น มันถอยรถเขาเจ้าฉลาด
เอ้า คือเขาเจ้าไปคุยในกันส่วนตัว ทางเฮาเนี่ยบ่ได้มาเว้าเรื่องรถเพิ่น ให้เพิ่นเว้ากับเอฟซีอาจสิถืกอยู่
แม่น
เออ
ก็ว่าแก้ของมานี่เด้เนาะ ก็เลขรถ
เออ ก็เลขรถ เออ แม่นนี่หรอวะ
ก็แม่นเลยนะ
เออ ไอ้แก้ของมานี่ว่าอันนี้ อันนั้นเป็นเรื่องใหม่แล้ว เฮาเลยลืมคิดพ้อตัวนั้น เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหม่เด้ ต้องเข้าใจเด้ อันเรื่องรถต่างหากเด้ 244 42 25
เออ 42
25 อันนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง อันเรื่องอัน 42 นี่มันเป็นเรื่องบินบรรลือฤทธิ์
แม่น อันนี้คือฝันว่าบินกับเอกพันธ์
โอ้ ฝันเรื่องใหม่เนาะ
เออ มันบ่แม่น
เข้าใจแล้ว
แต่อันเขาเอาเรื่องหมายถึงว่า
มันฝันแต่
เลข 25 เนี่ย 24 25 เนี่ยมันไปตรงกับรถมีเพิ่นถอยหลัง
แม่น ทะเบียนรถเพิ่นถอยหลังตามเรื่องจริง
เออ มันคนละงวดเนาะ
เออ เพิ่นเลยไปคุยกันในที่ทำงานเพิ่น ส่วนตัวเพิ่น ในที่ทำงานเขาเลยว่ารถก็ต้องซื้อรถลงอย่างละแต้มเด้พี่อิท นั่นเขาว่า
ทั้งสองอย่างเลย
นั่นล่ะ
นะครับ โอ้ เพราะว่ามันเลข 24 กับรถหนึ่ง
เออ
55 กับ 25 กับรถหนึ่งก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น เออ นั่นแหละ
เอานะครับ แต่ว่าไปขอย้ำทีนึงเนาะ สำหรับเลขไทยนะครับ หลวงพ่อให้มา 25 กับ 90
จ้ะ
เดี๋ยวแม่เขียวน้อยเสี่ยงให้ หรือพี่น้องผู้ใดมักก็ซื้อไปก่อนเลยก็ได้
จ้ะ
25 กับ 90 เนาะ
แม่น
ขอย้ำวันนี้ แต่ว่าท่านเขียนลงเลยเนี่ย เพราะเขาลงไปแล้วคลิปหนึ่ง
จ้ะ
นะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเสี่ยงให้ในวันที่
วันศีลนี่
วันศีลนี่เนาะ
วันอาทิตย์
ครับ ศีล จะเอา 25 กับ 90 ไปเสี่ยง
จ้ะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆ เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับพี่เขียวน้อยครับ
สาธุ ขอให้ได้เด้อ มื้อนี้ให้โชคให้หมาน ให้ได้สุขสุขคน สาธุ
ให้ได้เฮ็ดยอดกฐินนะครับเนาะ สาธุ
สาธุ